รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Daddy แพทค่ะ
ใช่
หัวทิพย์อะ
ทิปหัวทิป
อันนี้คำ
จริง
จริงๆอ่ะ
ว่าทิพย์อะใช้กับเขาได้จริง
ผู้หญิงมาแบบบอกรักแบบหลงรักมีไหม
มีอะไรเล็ก message มาอะไรไหม
ไม่
ขอแอบฟังเพลงสักนิดนึงได้ไหมคะ
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max อาบูมถึงแล้วลงได้แล้วค่ะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่ลงอ่ะพี่ก้องรถอะมันสวยจังเลยหนูนั่งสบายมากเลยอ่ะ
ก็ต้องสวยสิยะมาแน่นอนอยู่แล้วเพราะนี่คือใหม่ Isuzu D-Max Highlander ค่ะนี่ดูที่ห้องโดยสารนี่นะคะ
ว้าว
ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยทั้งหรูหรามีรสนิยมและก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วย
โอ้โหอยากจะบอกว่า damage แรงมากเลยขับดีไหมอะพี่ก้องตอนขับมาอยากได้
โอ้โห ดีมากน้องบูมขาวเรียกว่าพี่ติดใจเลยนะคะช่วงนี้เลยมีข้อเสนอพิเศษนะอยากรู้ใช่ไหม
อยากค่ะ
ไปดูข้อมูลตัวเองที่เว็บไซต์ของ Isuzu ได้เลยบอกเลยว่าข้อเสนอดีมากๆ
โอ้ยเอางี้ดีกว่าพี่ก้องไหนๆพี่ก้องก็ไม่มีแฟนซื้อให้บูมวาเลนไทน์เถอะนะ
ไปเจอผู้ชายคนนี้ก่อนดีกว่ารับรองว่าเธอต้องมีความสุขมากๆในช่วงของวาเลนไทน์
ซื้อให้หนูคันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไปลงปิดเครื่องลง
ไปเผือกแล้วเหรอ
คุณผู้ชมค่ะพี่ก้องพี่บูมนะคะวาเลนไทน์นี้ไม่มีเหงานะคะเพราะเราอยู่กับ Daddy Pat ค่ะ
ใช
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านนะฮะ
่สวัสดีค่ะพี่แพทสวัสดีค่ะโอ้โหพี่แพทพาวเวอร์แพทนั่นเองนะคะซึ่งเมื่อกี้เราก้มลงไปฟังเพลงได้ใกล้มาก
ค่ะ ฉันชอบแบบผู้ชายไปดีดกีตาร์ให้ฟังมันมีความสุขพี่แพทปกติดีดกีตาร์ให้ใครฟังบ้างไหมคะ
<laughs> ตอนอยู่ในเรือนจำดีดให้แมวฟัง
อื
สมัยก่อนเลี้ยงแมวไว้หลายตัวอยู่เหมือนกัน
ม
ที่เรือนจำ
ค่ะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้มีแล้วนะฮะสมัยก่อนมีครับ
แล้วถ้าเกิดดีดอยู่ดีดให้แฟนฟังมีบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยครับยังโสดครับผม
เอาล่ะยังโสดแต่ว่าพวกเราอะดีใจมากเพราะว่า daddy มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็น daddy ของใครหลายๆคนต้องถามพี่แพทหน่อยว่าฉายา daddy เนี่ยที่เราได้มาเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ยินดีมากนะครับฟังแล้วก็ดูน่ารักดีแม้ในช่วงแรกอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจพอเข้าใจความหมายแล้วก็ก็ขอบคุณแฟนๆที่ตั้งฉายานี้ให้อะไรเงี้ยก็ยินดีแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็รักเราครับ
เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะเขาเรียกนะเรียก daddy daddy ไงก็คือความรักที่มีให้กับแบบว่าแฟนคลับด้วยไงเขามีให้อยู่
ตรงกับวันวาเลนไทน์เลยนะครับ
ใช่
จริงค่ะเป็นวาเลนไทน์พี่แพทจะไปไหนคะ
ค่ะ
ยังไม่มี plan อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยครับผมครับ
อ๋อ เหรอคะ
อ๋อ
ผม
อุ้ยเราไม่จะนัดกันเนาะไปกล้องกับพี่แพ
ครับ
ให้พี่ก้องเขาพาไปดีไหมคะพี่แพท
ท
ไม่ใช่พี่ก้องเขาโสดเลยฮะเนี่ย
โสดไปล่องแก่งกันดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องแกะเดี๋ยว
ไปล่องแก่งไปล่องแก่ง
วาเลนไทน์ใครก็ชวนเขาไป ล่องแก่งคะพี่ก้องขา
ไปล่องแก่ง
เขาต้องพากันไปเดทเขาต้องพาไปอะไรอย่างนี้
มันจะได้เสียวอะคุณ
อ๋อคุณอยากวีดวายใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยคือพี่แพทเนี่ยก็มีงานผลงานให้ติดตามอยู่เยอะมากๆเลยคือ
ครับผม
บูมยังคิดออกว่าออกมาแบบสักพักแล้วเลยนะตอนนี้ก็คือมีอีกหนึ่งช่องทางที่ให้ติดตามพี่แพทด้วยก็คือออนไลน์
ใช่ครับผม
คืออะไรคะ
ตอนนี้ผมมีช่อง YouTube ก็คือช่อง Power Pat Official Channel
ค่ะ
นะครับผมในนั้นก็จะมีมิวสิกวิดีโอที่ทำกันเองอีกนะครับล่าสุดก็มีเพลง 02.22 นาฬิกาเป็นซิงเกิลล่าสุดของวง
ค่ะ
Power Pat ก็เป็น MV ที่เราทำเอง
ขอแอบฟังเพลงสักนิดนึงได้ไหมคะ
เพลง 02 เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เพลงไหนก็ได้เอาท่อนไหนดีคะ
เอาท่อนฮุกเลยแล้วกันนะฮะเพลง
ได้ค่ะ
02.22 นาฬิกานะครับ ที่แท้เธอยังอยู่ในใจฉัน ที่แท้ฉันมันยังรักเธออยู่เสมอมา แกล้งทำเป็นว่าไม่มีปัญหาเวลาที่เธอไม่อยู่เพิ่งรู้ใจก็วันนี้ ว่าความรักที่ฉันเคยมีมันยังเหมือนเดิ
โอ้
ม
ยเพลงนี้แต่งตอนไหนเนี่ยคะ
ตอนอยู่ในเรือนจำ
ค่ะแล้วทำไมต้องเป็น
ก็
02.22 อะไรคะ
คือมันมีคืนหนึ่งที่เรานอนอยู่ในห้องขังนะครับผมแล้วก็ฝันถึงคนคนหนึ่งที่เราเคยมีความรู้สึกดีด้วยซึ่งในเวลาปกติเนี่ยเราเหมือนกับลืมเขาไปแล้วแต่มีคืนนี้ที่ฝันถึงแล้วเรื่องราวในฝันเนี่ยมันดีมากๆมีความสุขมากจนเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาว่าเฮ้ยนี่มันความจริงหรือความฝันอ้าวยังนอนอยู่ในห้องขังนี่ทำไมเราถึงฝันแล้วเรารู้สึกดีขนาดนี้แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เคยลืมเขาเลยเหรอหรือยังไงเกิดคำถามเริ่มเกิดคำถามและภาพเก่าๆก็เริ่มผุดขึ้นมาจนทำให้เราไม่สามารถนอนต่อได้ในเวลาประมาณช่วง
อ๋อ
02:22 น.
อ๋อ
โอ้
รุ่งขึ้นเช้านั้นก็เลยนำความรู้สึกนั้นมาแต่งเป็นเพลง
โอ้ย
อ๋อตายแล้วแล้วตอนที่ฝันมันนึกว่าออกมานอกนึกว่าอยู่ชีวิตจริงแล้ว
ใช่นึกว่าข้างนอกคือเรื่องราวเป็นเรื่องใหม่นะฮะไม่ใช่เรื่องเก่าที่แบบผ่านมาคือเป็นเรื่องใหม่แต่กับคนคนเดิม
เออ เออ อืมอืม
อ่า
อื มดีเนาะมันคือความรู้สึกที่แบบว่าแต่งมาจากใจจริงๆกันนะพี่แพทเนาะ
ใช่ ใช่ผมก็เลยคิดว่าความรู้สึกที่บางคนอาจจะยังมีเงาของบางคนแฝงอยู่ในใจโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวเนี่ยน่าจะมีอยู่ในแต่ละคนก็เลยนำมาเขียนเป็นเพลง
แล้วตั้งแต่ออกมาเนี่ยได้เจอคนที่ฝันถึงบ้างยังคะ
ยังเลยฮะยังเลย
อ๋อ ไม่ยอมไปเจอสิ
เอ๊ะคนนี้หรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
ตายแล้ว
ถามต่อไม่ไหวถามต่อไม่ไหวแล้ว
คล้ายๆนะ
โอ้ตายแล้วอยากรู้ว่าบุมอยากรู้เรื่องราวในเรือนจำนะคะอันนี้ขออนุญาตถามนะคะคือพี่แพทคือในเรือนจำเนี่ยที่เขาว่าไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันอะไรอย่างเงี้ยนี่คือมันจริงป่ะคะ
ครับ ครับ คำนี้น่าจะเปรียบเทียบเกี่ยวกับการขาดอิสรภาพมากกว่าคือมันเป็นเรื่องที่จะต้องอยู่ในกฎระเบียบแล้วก็โทษสูงๆนะที่ผมอยู่ที่เรือนจำกลางบางขวางเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคดีที่อุกฉกรรจ์แล้วก็โทษสูงมากในเรื่องของพระจันทร์เนี่ยต้องยอมรับว่าแทบจะไม่เคยเห็นเลย
อ๋อ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยประมาณช่วงบ่ายสามไม่เกินบ่าย4
อ๋อ
โมงเนี่ยต้องขึ้นเรือนนอนแล้ว ทุกคนจะต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังแล้ว
ค่ะ
และไม่สามารถเห็นบรรยากาศภายนอกได้จะเห็นก็คือเป็นผ่านลูกกรงเล็กๆนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
ช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยก็ไม่ได้เห็นข้างนอกแล้ว ผู้ต้องขังก็ต้องอยู่ท่ามกลางแสงสว่างตลอดเวลานะครับ แม้กระทั่งอยู่ในเรือนนอนก็ต้องเปิดไฟตลอด ไม่มีการปิดไฟเพื่อความปลอดภัยด้วย
มีอะไรบ้างคะที่พี่แพทใช้เวลาศึกษาหรือว่าเรียนอยู่ในนั้นนะคะ
โหเยอะมากเลยครับผมเรื่องของการเรียนต่อนะก็จบปริญญาตรีมา1ใบ แล้วก็เรียนด้านวิชาชีพเกี่ยวกับจิตรกรรม คือการเขียนรูปวาดรูปเนี่ยก็ใช้เวลาอีกประมาณ1ปีเป็นของกศน.นะครับแล้วก็
ค่ะ
เรียนดนตรีเพิ่มเติมพวกทฤษฎีดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เรียนด้วยตัวเองแล้วก็เรียนจากหนังสือเป็นครูสอนดนตรีให้กับน้องๆด้วยนำประสบการณ์ของตัวเองที่เคยทำงานในวงการ มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆในเรือนจำที่อาจจะมีพรสวรรค์มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงการแต่งเพลงเนี่ยให้เขาได้มีการพัฒนามากขึ้น
อืม
อืม
เห็นบอกว่าในเรือนจำมีการจัดพิธีฉลองรับปริญญาให้พี่แพทด้วย
ใช่ครับก็ไม่ใช่ของผมนะฮะของทุกคนนะครับผมที่จบของสุโขทัยธรรมาธิราชก็มีความสุขมากนะครับก็เป็นวันที่อนุญาตให้ทางครอบครัวได้มาพบเจอมาพบปะกันได้ก็เป็นเรื่องที่ยินดีว่าเราได้ทำตามที่เราตั้งใจได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่และก็ครอบครัวทุกคนภูมิใจในตัวเราก็มีความสุขมากครับ
เออ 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 อื ม อืม
จากวิสัยทัศน์หรือ vision ของ NT ในฐานะองค์กรหลักในการขับเคลื่อนและยกระดับการสื่อสารและดิจิทัลให้กับประเทศเพื่อธุรกิจที่ยั่งยืน ด้วยเป้าหมายสำคัญคือ NT จะเป็นองค์กรที่ยกระดับอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและโทรคมนาคม พร้อมทั้งสร้างการเติบโตให้กับชุมชนและสังคม ทุกระดับอย่างเท่าเทียม แน่นอนว่าก้าวต่อไปของเทคโนโลยีดิจิทัลและโทรคมนาคม คือการยกระดับคุณภาพทุกชีวิตอย่างยั่งยืน ดังนั้น NT จะมุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจภายใต้ mission หรือพันธกิจที่แน่วแน่ ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม และดิจิทัล ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เสริมสร้างความแข็งแกร่งและความมั่นคง ด้านการสื่อสารและดิจิทัลให้กับประเทศ เพื่อให้การบริการด้านการสื่อสารที่ทั่วถึง และขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐ และขับเคลื่อนธุรกิจโดยสร้างผลกำไรอย่างยั่งยืนในธุรกิจที่ต้องการแข่งขัน
NT โทรคมนาคมแห่งชาติ สร้างอนาคตด้วยเทคโนโลยี
กลับมาเผือกกันต่อนะคะ วันนี้พวกเรามานั่งคุยกันที่ร้านเธอน่าจะชอบคาเฟ่ดูแต่ละมุมสิคะ สวยกรุบมากเลย ด้วยความร่มรื่นแบบนี้นะคะบุมว่าใครมาก็น่าจะชอบเหมือนที่บุมชอบ ที่นี่นะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่บรรยากาศดีดีนะคะ บางคนรีวิวมาว่ามาแล้วเนี่ยเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งนิทาน ตรงไหนก็น่ารักไปหมดเลย ยังไม่รวมเครื่องดื่มอาหารรสชาติก็ดีดีนะคะ แบบนี้นั่งได้ทั้งวันบอกเลยอุ้ยแต่ว่าตอนนี้นะคะ ไปคุยกันต่อดีกว่าค่ะ นี่มีผลงานพี่แพทนะที่อันนี้ก็คือเรียนในเรือนจำเช่นเดียวกัน แต่นี่เพิ่งได้เห็นผลงานจริง ๆ คือไม่ธรรมดา
นี่พี่แพทวาดเองหมดเลยนะพี่แพท
ใช่ใช่ใช่ครับผม
พี่แพทคือสุดยอดมากนี่
โอ้วาดเก่งมากเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นแบบแขวนนะขออนุญาตวางนะคะ แล้วก็ยังมีรูปนี้ในซองอีก เยอะมาก
เยอะครับต้องค่อยๆหยิบ
นี่คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
แค่เล็กๆน้อยๆท่านที่หยิบมาง่าย
โอ้ my god อันนี้สวยมาก
ๆอันนี้ระวังมือเลอะนะฮะข้างหลัง
อ๋อ
เพราะมันเป็นดินสอใช่ไหมคะ
ใช่เป็นดินสออันนี้ระวังมือ
อ๋อเป็นดินสอโอ้ยสวยมาก
เดี๋ยวระวังมือเลอะ
อ๋อ
วางไว้ก่อนก็ได้ครับ
นี่สวยมาก
อุ้ยแพทเธอวาดเก่งเนาะ
อันนี้ ผมใช้ดินสอกดนะด้ามเดียวเลย
โอ
เป็นดินสอกดที่สีเข้มหน่อยนะฮะอันนี้เป็นวง
้
Guns N' Roses นะครับผม
พี่แพ
เป็นนักร้องมือกีตาร์ครับ
ท นี่คือเขาก็มีสอนพี่ก็คือ
อันจริงๆแล้วผมไปเรียนทีหลังต้องยอมรับตรงนี้ผมฝึกเองมาก่อน
พี่คือจิตรกรน่ะ
อันนี้คือการวาดภาพที่หลังจากที่น้องแพทได้ศึกษาอยู่ในเรือนจำ
ใช่ครับตอนแรกก็ทำไม่เป็นหรอกครับผมก็พยายาม
อย่างนี้
ฝึกฝนเอา
เป็น skill ใหม่ที่พี่แพทได้ไปค้นพบในเรือนจำไหมคะ
ใช่ตอนแรกมันว่างไงฮะไม่รู้จะทำอะไรตอนนั้นยังไม่ได้เข้าเรือนจำอยู่ในโรงพักอะครับผมกล่องข้าวผัดนะฮะมีปากกาอยู่เล่มหนึ่งก็วาดกับกล่องโฟมฮะตรงฝากล่องโฟมนะพอ
ค่ะ
อืม
เข้าไปในเรือนจำเห็นเพื่อนที่เป็นผู้ต้องขังเนี่ยครับเขาหัดวาดรูปเราก็เลยลองเข้าไปสอบถามเขาดู ผมก็เริ่มไปหาดินสอกับกระดาษมาตอนแรกก็ใช้กระดาษ A4 ธรรมดานี่ฮะไม่มีกระดาษวาดรูปหรอกครับก็ลองวาดดูเฮ้ยเราก็พอไปได้นะทีนี้ก็เลยเริ่มศึกษาบอกทางครอบครัวบอกพี่ๆให้เขาส่งหนังสือมาเราก็เริ่มเรียนจากตัวเองก่อนพอย้ายไปอยู่ที่บางขวางมีโอกาสได้เรียนศึกษาต่อก็เลยเรียนต่อด้านจิตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โหเธอ
กรรม
โหคือสวยมากจริงๆทุกคนคืออยากให้ทุกคนได้มาเห็นผลงานจริงๆคือพี่คือจิตรกรอ่ะสามารถทำแบบนิทรรศการอะไรอย่างนี้ได้เลยคือ
วาดเก่งอะแพท
skill การใช้เส้น
สวยไหมเนี่ย
ครับ
หรืออะไร
มีคนมาขอซื้อบ้างไหมคะ
ก็ โอ้โหเยอะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่งดจำหน่ายแล้วครับเพราะว่าตั้งใจว่าจะเก็บไว้
อืม
ถ้ามีโอกาสนะอยากจะจัดแสดงงาน
โอ้ดีนะ
ต้องทำค่ะ
ครับ
ตั้งแต่อยู่ในเรือนจำมาวาดทั้งหมดกี่ภาพ
โอ้โห เป็นหลายร้อยครับ
ก็เก็บไว้ตลอด
ไม่เก็บไว้ตลอดครับคือแจกคือผมชอบแจกให้บ้างแจกบ้างแล้วก็มีพวกเพื่อนผู้ต้องขังมาจ้างว่ามันก็มีเป็นโปรเจกต์ไปแล้วแต่
อ๋อ อื
อื
ที่เก็บไว้ก็เยอะครับ
ม
ม
ผมจริงๆแล้วนี่คือส่วนน้อยมากครับที่บ้านยังมีงานชิ้นใหญ่ๆพวกงานสีน้ำมันบนผ้าใบอะไรพวกนี้
โอ้งานศิลป์มันยากนะ
ยังมี ยากครับผม
อ่ะแล้ว
ยากนะ
เวลาเราวาดเสร็จอย่างเงี้ยก็คือเราก็สามารถเก็บไว้ที่เรือนจำอย่างนี้ได้ไหมคะ
ถ้าชิ้นเล็กๆยังพอเข้าล็อกเกอร์ได้แต่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่เราต้องส่งให้ญาติเราต้องเขียนเอกสารราชการผ่านส่วนต่างๆของเรือนจำแล้วก็ให้ญาติมารับหน้าเรือนจำ
ค่ะ
อื
อ๋อ
มอย่างนี้ก็วาด drawing รูปพี่รูปบูมก็ได้สิก็เหมือน
ได้
โอ้โห
เลยวาดได้เลยอย่างนี้สวยเลยอ่ะ
อันนั้นรูปแรกก็เหมือนนะพี่ก้อง
ไม่เหมือนบ้าเลย
คล้ายๆกับมิสเตอร์บีน
มิสบี
มิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนนะยะเออเออ
อยู่นะ เออนะอ่ะน่ารักมากเลยแต่ว่าไม่ใช่แค่ skill เรื่องของการวาดภาพที่เก่งนะแต่งเพลงที่เก่งจริงๆแล้วบูมยังมีพี่สาวอีกคนหนึ่งซึ่งเธอคนนี้เนี่ยนะคะก็เรื่องดนตรีก็ไม่แพ้ใครเรื่องเสียงก็ไม่แพ้ใครเดี๋ยวมาพูดคุยด้วยเชิญเลยดีกว่าพี่คิมค่ะเชิญค่ะ
ครับ อืม
อ่า
ต้อนรับพี่คิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
มาแล้วก็
วันนี้
ค่ะ
กลายเป็น Daddy and
มามี
ไม่ได้หมามีหมามาอาม่า
อาม่า
อามา แหมนี่ก็คือเป็นดีว่าสาวเหมือนกันที่เรียกได้ว่าเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงคร่ำวอดอยู่ในวงการเพลงมาอย่างยาวนาน
เหมือนกัน เขาสองคนมีความเหมือนกันนะคะ
ยังไงคะ
คุณแพทก็มีการพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับดนตรีในเรือนจำคุณคิมก็พัฒนาเรื่องบุคลากรทางการร้องในรายการทีวีฉันพูดถูกไหม
ค่ะ
เด็กมันเก่งของมันอยู่แล้วพี่ไม่ได้ไปสอนเลย
เธอไม่ด่ามันเหรอ
เออ
ด่าเฉยๆ เข้าไปด่าไม่ได้ทำอะไรเลยเด็กเขาเก่งของเขาอยู่แล้ว
พี่คิมเคยได้ผ่านในการฟังเพลงของพี่แพทหรือว่าผ่านเจอพี่แพทบ้างไหมคะ
โอ้ยเจอบ่อย
เจอค่ะเจอเพราะว่าตอนช่วงใหม่ๆแพทก็ออกให้สัมภาษณ์ตามรายการเนอะเราก็ได้เจอกันใน
ค่ะ
เจอครับเจอบ่อย
รายการเนอะ
ค่ะ
มากครับ
เหมือนแบบเราเอาจับศิลปินคนนี้ไปฟรีซไว้
เหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ
แล้ว ก็พอถึงเวลาหนึ่งเปิดออกมาศิลปินคนนี้ก็เหมือนยังมีความเป็นเด็กมีความเป็นแบบเป็นคนที่เต็มไปด้วยจินตนาการอยู่ตรงนั้นอะแล้วมันมาอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยหายากนะแบบเขาอะ ที่อยู่ในยุคแบบ เขาอยู่เหมือนอยู่ในยุคของเขายังเรารู้สึกไหมว่าเราได้รับอิทธิพลของเรื่องดนตรีหรืออะไรจากในยุคแบบ
ถูกครับผมก็คือต้องบอกตรงนี้นะฮะว่าอยู่ในเรือนจำอ่ะไม่ค่อยได้เสพงานดนตรีอะไรที่มันเป็นทันสมัยหรือว่าสมัยใหม่เยอะมากนะเครื่องฟังเพลงอะไรก็ไม่มี ก็ได้ฟังบ้างอะไรครับก็ถือว่า วัฒนธรรมแล้วก็ความรู้ด้านดนตรีก็มาจากยุคเก่าซะเยอะพอสมควร
มันก็คือยุคอะไรนะ90ใช่ปะ
ยุค 90 ก็คือจริงๆแล้วถ้าไล่มาก็ตั้งแต่เราเริ่มเกิดมายุค
ยุค 90
80 แหละเราก็เริ่มฟังเพลงจากคุณพ่อคุณพ่อชอบฟังเพลงฝรั่งยุคนั้นนะ ครับแล้วก็ซึมซับมาเรื่อยๆครับผม
พี่คิมล่ะพี่คิมมีโอกาสแบบว่าคือมุมเห็นว่าเขามีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างนะแบบว่าเข้าไปสอนหนังสือเข้าไปร้องเพลงหรืออะไรถ้ามีโอกาสแต่ว่าพี่คิมอยากจะเข้าไปแบบว่าสักครั้งไหมคะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยในเรือนจำให้แบบว่าเพราะเขามีกิจกรรมใช่ไหมคะให้เหมือนคนนอกเข้าไปทำกิจกรรมด้วย
มีครับ มี
ไปให้ความบันเทิง
ถ้ามีโอกาสก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่จะได้เป็นแนะนำแนวทางในการแบบในแง่ของความคิดของการเป็นนักร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีสอนร้องเพลงนะมันไม่ยากเนาะแพทแต่สอนทัศนคติที่จะอยู่ในปัจจุบันตอนนี้ซึ่งทุกอย่างอย่าว่างั้นนี้เลยนี่ไม่ได้ถูกฟรีซไปไหนนะก็อยู่มาเรื่อยๆอยู่มาเรื่อยๆแก่ไปเรื่อยๆก็ยังรู้สึกว่า
ครับ
โลกมันไปไวมาก
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้พวกเขาออกมาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เขายังตามโลกตามสมัยตามทุกอย่างได้ทันโดยที่แบบมีคนไปเตรียมสิ่งต่างๆไว้ในหัวสมองเขาในใจ
ค่ะ
ครับ
เขาในความสามารถของเขาแล้ว
แปรงสีฟันไบเซนเทอร์
เพลงต่างๆที่พี่แพทแต่งคือเพราะว่าเห็นบอกว่าตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยแต่งเยอะมาก
ต้องบอกว่าการแต่งเพลงเรือนจำเนี่ยยากมากๆเลยนะครับคือเรามีแค่กระดาษกับดินสอแค่นั้นเอง
ใช่ไหมคะ สักแบบว่าบทเพลงหนึ่งได้ไหมคะให้พี่แพทบอกว่าเล่นให้บูมพี่ก้องแล้วก็พี่คิมฟังหน่อยได้ไหมคะสักหนึ่งบทเพลง
ได้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าที่มาของเพลงนี้
ได้แล้วเดี๋ยวให้พี่คิมเขาเป็น
ได้ได้ได้
ครับ
คอมเมนต์หลายหลายรายการเดี๋ยวให้พี่คิมช่วยคอมเมนต์
เออเขาด่าเก่งนะ
เฮ้ยผมร้องเพลงไม่เก่งนะครับ <laughs> เอาฟังเลยนะครับชื่อเพลงว่ารูปใบสุดท้ายยังคิดถึงและยังเป็นห่วงเสมอ แม้วันนี้จะไม่มีเธอ คอยอยู่ดูแลข้างกันอย่างวันนั้นรูปเก่าใบนี้ที่เป็นใบสุดท้ายอาจไม่มีแล้วเราร่วมทาย แม้วันหนึ่งมันจะขาดหายแต่เรื่องราวที่ดีมีความหมาย จนถึงวันที่ตัวฉันตาย ไม่มีวันลืม
โอ้โห ความหมายคุณคิมความหมายดีมากเลยอ่ะ
เหมือนเขาจะพูดถึงคนที่เขาไม่สามารถจะเจอได้อีกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้
ครับ
อ่
ยอยู่
ต้องเล่าอย่างนี้
า
ตลอด
ที่มาที่ไปของเพลงนี้ฮะผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากเป็นเพื่อนรุ่นน้องสองคนเนี่ยที่สนิทกันเขาเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันเลยคือว่าก่อนหน้าที่เขาจะต้องคดีใช่ไหมครับเขามีครอบครัวแล้วก็เลี้ยงลูกเล็กๆไว้พอต้องคดีก็ไม่สามารถที่จะพบเจอลูกได้เพราะว่าทางภรรยาเขาพูดง่ายๆคือไปหาพ่อใหม่ให้ลูกเขา
อืมอืม
กลัวลูกมีปมด้อยรู้ว่าพ่อเป็นขี้คุกขี้ตารางแล้วจะโดนเพื่อนล้ออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยไปหาพ่อใหม่แล้วก็ไม่อยากจะให้ลูกเนี่ยมีความทรงจำเลยว่าเขามีพ่อ
อยู่ในเรือนจำอ่า
เป็นผู้ต้องขัง
อืม
นะครับผมแต่ด้วยความที่เขาคิดถึงลูกเขานะครับผมเขาก็อยากจะเขียนจดหมายไปหาลูกเขานะครับแต่ว่าไม่สามารถส่งไปทางลูกเขาได้ก็เลยส่งไปให้ทางพี่สาวเขาจะมีกล่องกล่องหนึ่งเก็บไว้นะครับเพราะว่าจดหมายเนี่ยจะมีสแตมป์วันเดือนปีเขาตั้งใจว่าวันหนึ่งที่ลูกเขาโตเนี่ยเขาจะเขียนจดหมายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนลูกเขาโตแล้วจะให้ลูกเขาเนี่ยได้มาเจอกล่องกล่องนี้แล้วให้รู้ว่าพ่อเขาอะรักลูกมากที่ผ่านมาคือ้ไม่เคยลืม
อืม โอ
แล้วก็อยากจะติดต่อแต่คือยังไม่สามารถทำได้นะครับ
โอ้ตายแล้ว
ใช่แล้วก็เวลาเขาว่างๆจากการทำงานอะไรต่างๆคือผมสังเกตเห็นเขาจะมาเปิดล็อกเกอร์เขาแล้วก็มาดูรูปที่เขากอดลูกเขารูปลูกเขา
โอ้ย
อืมอุ้ยตายแล้ว
แล้วเขาก็จะนั่งแบบมีความสุข
ซึ้งอ่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นพอได้ฟังเพลงแล้วก็กลิ่นอายเราก็จินตนาการภาพพี่แพทตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำจนถึงปิ้งมาตอนนี้
โอ้
เหมือนหยุดเวลาไว้เหมือนที่พี่คิมบอกว่าอยู่ใน
ไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
อ๋อ
แคปซูลปกติดูแลตัวเองยังไงบ้างคะพี่แพท
ก็เรื่องของการทานผลไม้แล้วก็การออกกำลังกายด้วยครับคือทานผลไม้ทุกวันนะครับแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำคือ
อ๋อ
สวดมนต์ไหม
ถ้าว่าง สวดอยู่แล้วครับสวดทุกเย็นอยู่แล้ว
คุณสวดมนต์คุณ
เพราะว่าอยู่
ใช่
ทำวัดเย็นเหรอ
ในเรือนจำต้องสอบ
<laughs> ไม่ใช่ทุกวันนี้ก็สวด <laughs> คือแค่เย็นอย่างเดียว
คุณทำวัดเช้าเย็นเหรอ คุณทำวัดเย็น
ครับผม
เคยมีใครขอเวลาทำวัดเย็นไปทำอย่างอื่นบ้างไหม
<laughs> ตั้งแต่อยู่เรือนจำจนออกมาคือ ผมถือศีลห้านะอันนี้
อ๋อเหรอคะ
ใช่แล้วก็เรื่องของอบายมุขไม่แตะต้องอยู่แล้ว
กาเมไม่มีเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีเลย
โอ
เดี๋ยว้ก่อน
ตายละ
เรื่องกาเมเนี่ยมันไม่มีใครสุดหรอกต้องใช้เวลาเรื่อยๆมันนับแต้มจากเวลาคุณจะมานับแต้มจากจำนวนไม่ได้คุณต้องนับแต้มจากปี
ยังวนมาเรื่องนี้
ตายแล้ว
จำนวนและปีที่คุณใช้อยู่
ฉันรู้สึกว่านี่เนี่ยคือไอดอลของการเป็นผัวของแบบ
ผัวทิพย์อะจริงคำว่าทิพย์อะใช้กับเขาได้จริง
ทิพย์ผัวทิพย์จริงๆอ่ะ ผู้หญิงมาแบบบอกรักแบบ
มี direct message
โอ้
หลงรักมีไหม
มาอะไรไหม
ไม่มีครับ
ขอสักทีอะไรอย่างเงี้ยถือว่าทำบุญอะไรอย่างเงี้ยมีมั้ย
เปิดไม่เป็นครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
อะไรนะ
เปิดไม่เป็น
คุณเปิด direct message ไม่เป็นแล้วมีใครส่งจดหมายไหมส่งจดหมายไปบ้านเขาหรือส่งไปบริษัท
นี่ พี่อยากรู้ว่า
แล้วเขียนว่าขอสักที
น่าสงสารพี่แพทไม่ควรมานั่งอยู่ตรงนี้ ระหว่างพี่ก้องและพี่คิมอ่ะขอบวันนี้ขอบคุณพี่แพทด้วยนะคะขอบคุณนะค
โอ้ย
ครับยินดีมาก
ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับ
เดี๋ยวให้
ค่ะ
รีบตักเหลือเกินมึง
พี่คิม ไม่ได้เพราะว่าหนูสงสารพี่แพทพี่แพทเขาดีอยู่แล้วทั้งหน้าทั้งใจทั้งทุกอย่างเหลือแม่คิมมาอยู่กับหนูเดี๋ยวหนูจะมาคุยเรื่องกาเมแบบเต็มเบรกหน้า
เดี๋ยวก่อนนะ พี่แพทคราวหน้ามาช่วยสั่งสอนพี่หน่อยนะมาช่วยแนะนำนะนั่น
วันหลังเอาแส้
ให้พวกเราสงบนะ
ให้พวกเราสงบหน่อย
ให้เราพวกเราสงบหน่อย
พี่กับโค้ช
มาฟาดค่ะเอาแส้มาฟาด
ทำไมพี่ไม่สงบสักทีแพทพลาด
ไปค่ะพักกันสักครู่ค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เขาไม่เอาแส้มาฟาดนะเขาจะเอาข้าวสาร
พอแล้วแม่
คิมฉันถามมาหน่อยนอกจากกล้องงูโวฮะเพราะว่าแพทเนี่ยเป็นแฟนเธอเอาไหม
ถามเขาก่อนว่าเขาจะเอาไหม
เอา
ใคร
หนูอ่ะเอา
พี่ก็ชอบพี่รู้สึกว่าพี่คุมก็ได้คือสายตาเขามีอำนาจมาก
เราไม่น่าจะอยู่กับเขาได้พวกเราดูในนิสัยดีๆกันทั้งนั้นเลยเขาดีเกินไปเหมือนพระเลยเราไม่น่าจะอยู่กับเขาได้
เธอว่าไม่เหมาะกับเธอใช่ไหม
ไม่เหมาะ
ทำไมอ่ะ
ปล่อยให้เขาอยู่ในที่ที่แบบว่าสูงๆแล้วก็เรามองเขาด้วยความรู้สึกเคารพบูชา <laughs> จะดีกว่า
ไม่แต่เอาจริงๆถ้าพูดถึงพี่แพทเนี่ยตั้งแต่มุมเด็กๆเห็นเขายังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยเหมือนกับที่หนูเห็นพี่คิมอ่ะ
อ่ะ
คือเอาจริงๆพี่คิมอ่ะก็เหมือนกับพี่แพทนะที่ดูแลตัวเองคือหน้าเนอร์เลยไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะตั้งแต่แบบว่าเราเจอเขาตั้งแต่ Power Pat สมัยนั้นพี่คิมก็ตั้งแต่ครั้งนั้นที่หนูเห็นพี่
<laughs> ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่นะ
ใช่ก็ยังเหมือนเดิม
แต่เอาจริงๆนะปีนี้อายุ55แล้วค่ะคุณ
อุ้ย
พี่ลองคิดดูนะหนูแต่งหน้าทุกวันร้องเพลงทุกคืนไม่แก่ไม่รู้จะว่ายังไงอะ
ใช่
ใช่
แล้วก็ริ้วรอยต่างๆเนี่ยนะเส้นหน้าผากตีนกาใต้ตาล่องแก้ม
โอ้โหนั่นใช่
จริง
แล้วเนี่ยพอเป็นผิวคนจีนนะจนไปวันหนึ่งนะหนูไปเจอเพื่อนคนหนึ่งหน้าเขาดูอิ่มๆแล้วแบบดูเปล่งปลั่งมากเลยเราบอกเฮ้ยพี่อ้วนขึ้นป่ะเขาบอกเขาไม่ได้อ้วนขึ้นแต่ใช้ครีมกระปุกแดงๆที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์
เลย โอ้
เราก็บอกว่าไตรลาจีน่าเหรอได้ยินบ่อยๆ
อ่า
ใช่ เราก็อุ้ยฉันรออะไรอยู่ล่ะใช้เลยช่วงแรกที่ใช้นะไอ้ที่คนเขาบอกว่าเฮ้ยแบบหน้านุ่มชุ่มชื้นมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะใครๆที่เขาโฆษณาทางโทรทัศน์เหมือนมา talk อะพี่รู้สึกว่าเขาจ้างมาพูด
อืม
เฮ้ยมันไม่ได้ใช้จริงหรอกเขาจ้างเสียตังค์มันได้ตังค์มาพูดมันก็พูดไปจนกระทั่งเจอไตรลาจีน่าเนี่ยไอ้ความคิดแบบนั้นเปลี่ยนไปเลยพี่มันต้อง
อ่า
ค่ะ
ลองเองมันถึงจะรู้ว่าเฮ้ยมันของดีๆมันก็มีนะที่เขามา
อืม
talk กันอะ
และคิมลองเองด้วยหรือเปล่าลองเองนี่กี่นานแค่ไหน
พี่ลองใช้มาสักระยะหนึ่งนะพี่ริ้วรอยแบบ ล็กๆตรงแบบ
หน้าผาก
หน้าผากตีนกาใต้ตาล่องแก้มหรือแบบต่างๆที่อยู่ในหน้าเนี่ยมันแลดูเบาลงแล้วก็หน้ามันใสขึ้น
ค่ะ
และที่สำคัญไม่แพ้เพราะหนูอะใช้เลยหนูก็แพ้
พูดแบบนี้ขอดูได้ไหมคะ
ว้าว
โปรที่เอามาให้วันนี้เนี่ยนะคะเป็นโปรที่พรีเซนเตอร์คนอื่นหรือใครก็แล้วแต่ว่าหนูขิงใส่ได้เลยว่าเขาให้อย่างที่หนูให้ไม่ได้
อ่า ทำไม
อ้า
อ่ะ
ต้องเจนนิเฟอร์คิมคนเดียวที่จะให้แบบนี้ได้เพราะฉันไม่ได้มาพูดบ่อยๆอย่ามาทำให้ฉันเสียหน้าที่สำคัญนะคะเงินไม่มีเงินเดือนยังไม่ออกไม่ใช่ปัญหาคุณต้องจองสิทธิ์ให้ได้ก่อน
ว ค่ะ
เนี่ย
เพราะว่าถ้าไม่มาโทรมาจองวันนี้นะ ปลิวหายไปอีกนานแค่ไหนไม่รู้กว่าโปรแบบนี้มันจะกลับมา
อดเลย
อ่า
อีกนะคะ
โปรอะไรคะแม่
โทรมาก่อนยกหูโทรศัพท์โทรมาที่1577หรือ Line @ไตรลาจีน่าวันนี้แม่ใจปั๊มปั๊มปังปังให้200สายนะคะ
โอ
นี่เลยโปรของเราดีงามมากมายซื้อ1
้
ว้าว
กระปุกใหญ่แถมอีก1กระปุกใหญ่นะจ๊ะ
ว้า ว
แล้วแถมขนาดพกพาอีก3กระปุก5ชิ้นเนี้ยนะราคาปกติ 8,800 บาทเหลือแค่
ค่ะ
2,990 บาทเท่านั้นเลยนะใช้ได้นานถึง3เดือนวันละ35
ค่ะ
บาทเท่านั้นเองนะคะ
โอ้ยคุ้มอ่ะ
โทรมาที่1577หรือ Line @ไตรลาจีน่าจริงๆแล้วในการที่จะพูดเรื่องอะไรพวกนี้คนก็จะบอกว่ามันไม่ได้สวยและไม่ใช่คนสวยคนอื่นอาจจะแบบขายความสวยแต่เจนนิเฟอร์คิมขายความจริงของไม่อร่อยก็ไม่กินอยู่แล้วของไม่ดีก็ไม่ใช้อยู่แล้วไม่มาพูดให้เสียชื่อเป็นนักร้องได้ตังค์เยอะกว่านี้ไม่มาพูดให้เสียชื่อจริงๆอย่าลังเลนะคะ ลองใช้ดูก่อนโทรมาที่1577หรือ Line @ไตรลาจีน่านะคะเซรั่มล้วนๆ5ชิ้นเนี่ยนะคะเพียงแค่ 2,990 บาทไม่ใช่เจนนิเฟอร์คิมใช้คนเดียวพี่หมูดิโลกปานธนพรเชฟป้อมปุ้ยพี่มนต์วันนีโน่เมทินีพี่แซมยุรนันท์
ล่าสุด
ใช่
โปรนี้เป็นโปรพิเศษสำหรับเจนนิเฟอร์คิมคนเดียวขอเพิ่มอีกได้ไหม
100 สายไปเลยดีกว่า
โอ้ my god
ปกติเนี่ยโปรเนี้ยเขาไม่ให้เพิ่มนะคนอื่นมาเนี่ยแถมอย่างเก่งเนี่ยนะขนาดพกพาก็แค่2กระปุกเล็กอันนี้วันนี้ให้3กระปุกเลยยกหูโทรศัพท์โทรมาที่1577หรือ
เออ อ่ะ
Line @ไตรลาจีน่านะคะซื้อ1กระปุกใหญ่แถมอีก1 กระปุกใหญ่นะคะแถมขนาดพกพาอีก3กระปุก5ชิ้นนี้
ค่ะ
2,990 บาทส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้จองมาที่1577เท่านั้น
ขอบคุณคุณคิมมากๆเลยที่วันนี้แบบ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาร่วมโปรโมทแขกกับเราด้วยขอบคุณพี่พาวเวอร์แพทด้วย
ะ สัปดาห์หน้าติดตามให้ดีนะคะว่าเราจะไปเผือกเรื่องอะไรนะคะในเผือกร้อนตอนบ่ายวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เผือกร้อนตอนบ่าย